สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับวันนี้ก็ หุ้นนะครับทุกหุ้นนะครับหยุดนะครับนอกเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็จะเป็นในรอบ VIP นะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ละครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับหรือเพื่อนเก่าเพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายท่านมาเนาะว่า แนวทางลาวเช้าเนาะนะครับ ไปเสี่ยงโชคได้ที่ไหนนะครับพี่ๆก็ใต้คลิปเลยนะครับใต้ใต้คลิปเลยนะครับเนาะก็นะครับบ้านน้ำเต้าทองเนาะก็คือเขารับเสี่ยงโชคอยู่นะครับสำหรับแนวทางลาวเช้านะครับสี่ลาวเช้าเนาะจะมีลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับลองเข้าไปทักทายพูดคุยนะครับเข้าไปแล้วชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ออกมาได้นะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ไปที่หน้าหน้าโปรไฟล์ YouTube ผมนะครับเข้าไปที่ในช่องชุมชนนะครับก็คือว่าผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้แล้วนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาทักทายสอบถามผมได้นะครับ แนวทางของเราเมื่อวานนี้ในรอบ VIP นะครับพี่ๆในรอบ VIP เช้าผมให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้านะครับของเราหก เจ็ดไม่มีใครรูดที่หกเข้าไปที่หก เจ็ดนะครับมาสายรูด ส่วนรอบบ่ายให้สี่กับแปดผลที่ออกนะครับเก้า หก เก้า เก้า ศูนย์นะครับพี่ๆของเราไม่มีเนาะ นะครับถือว่าเก้าเดินดีมากเลย นะครับมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางของวันนี้ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม เพราะว่ามีแต่รอบ VIP เนาะนะครับ ส่วนมาก VIP แล้วเขาจะเลยป้ายนะครับพี่ๆ <laughs> นะครับส่วนมาก VIP เนี่ยเขาชอบเลยป้ายนะครับหาตัวเลขนะครับ ในรอบเช้านะครับพี่ๆเด่น เด่นเนี่ยผมให้ไปที่เลขหกแล้วก็เลขสองนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับ หกสอง หกแปด หกเก้านะครับผม สามตัวนะครับหกสองแปดนะครับ <coughs> นี่เลยนะครับรอบเช้านิเคอิ VIP นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆในรอบบ่ายนี้ผมให้เด่นไปที่เลข สี่นะครับแล้วก็ เลขแปดเนาะ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้านะครับ แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า สามตัวผมให้ไปที่แปดสี่ศูนย์นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ